สำหรับหอยทากนวลนะคะ เหตุผลที่ดวงดาวฟาร์ม ได้นำยางรถยนต์มาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเขาจะหาที่เกาะที่หลบ ก็ ช่วงหน้าแล้งนะคะลำนั้นจะช่วยในเรื่องของความชื้นได้ดี เนื่องจากว่าเราสามารถใส่ดินเข้าไปแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องมาก ส่วนหอยก็จะเก็บตัวนะคะ เกาะอย่างนี้นะคะเกาะตัวเองอยู่ กับยางรถอย่างนี้นะคะ เพื่อหลบมุมนะคะ เนี่ยลักษณะ การอยู่ของเขานะคะ ซึ่งมีคำถามหลายๆท่านถามเข้ามาว่า ทำไมต้องใช้รถยนต์นะคะ เนื่องจากว่าหอยประเภทนี้มันเป็นหอยป่า เรามาปรับสภาพการเลี้ยงเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลรวมถึงการควบคุม ดูแลเขานะคะ เพื่อเรียนรู้อย่างใกล้ชิด ดังนั้นการใช้พื้นที่แคบเนี่ยจึงมีความจำเป็นมากในเรื่องของการเลี้ยง บางท่านบอกว่า นำหอยไปปล่อยตามป่าเพื่ออนุรักษ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วก็ทำได้ค่ะแต่ว่าคุณมั่นใจยังไงคุณมั่นใจ หรือเปล่าว่าหอยของคุณเนี่ยรอดช่วงหน้าแล้งเพราะปัญหาของ หอยส่วนใหญ่ศัตรูของลูกหอยก็คือพวกกิ้งก่าหนูนกไก่นะคะแล้วก็ ไฟป่าอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นก็มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ลูกหอยที่เกิดมาถ้าเรามีการเลี้ยงโดยควบคุมพื้นที่ แล้วก็ ดูแลเขานะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการผลิตในแต่ละรอบได้ดีนะคะเพราะการเลี้ยงแต่ละท่านเนี่ยอาจจะเลี้ยงแตกต่างกันไป นะคะดวงดาวฟาร์มก็เลี้ยงในยางรถยนต์นะคะเลี้ยงในคอนโด จะสังเกตว่าด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะมีดินจอมปลวกแล้วก็มีน้ำเด็กๆขึ้นมากินน้ำนะคะแล้วก็วันนี้ก็เอาตำลึงมาให้นะคะแล้วก็เอาข้าวนะคะเศษข้าว ตัวนี้นะคะกำลังกินเลยนะคะกินตำลึง นะคะ ก็กิจกรรมการเลี้ยงหอยทากนวลนะคะเป็นกิจกรรมที่ดวงดาวฟาร์มสร้างนวัตกรรมในเรื่องของการเลี้ยงในคอนโดนะคะเพื่อปรับใช้ ให้เหมาะสมกับพื้นที่และการดูแล ก็ เหตุผลการเลี้ยงคือหอยประเภทนี้เริ่มสูญพันธุ์แล้วแล้วก็ควรจะอนุรักษ์เอาไว้เนื่องจากว่าประโยชน์ของเขามีมาก มาก หลายข้อนะคะ ก็สำหรับกิจกรรมการเลี้ยงหอยทากนวลในคอนโดนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ติดตามทาง YouTube ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ มีบางท่านทักทายเข้ามาว่าอยากซื้อหอยไปเลี้ยง ก็ดวงดาวฟาร์มแนะนำว่าเดี๋ยวดวงดาวฟาร์มจะมีการผลิตลูกหอยให้ท่านได้นำไปเลี้ยงนะคะเนื่องจากว่าหอยรุ่นโตเนี่ยอาจจะมีภาวะความเสี่ยงในเรื่องของการย้ายที่นะคะในการอยู่อาศัยเดี๋ยวดวงดาวฟาร์มเพาะลูกหอยทากนวลก่อนนะคะดวงดาวฟาร์มจะมีจำหน่ายตัวเล็กนะคะ2 อาทิตย์ตัวละ5 บาทค่ะ รวมถึงการให้ความรู้นะคะการดูแล ท่านจะได้สัมผัสกับการเลี้ยงหอยอย่าง ใกล้ชิดนะคะตั้งแต่ตัวเล็กจนถึงตัวใหญ่นะคะจะได้เรียนรู้พฤติกรรมของเขาด้วยนะคะ ถ้าเก่งแล้วก็สามารถที่จะจัดทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีบางท่านสอบถามเข้ามาว่าเลี้ยงแล้วมีตลาดไหมเลี้ยงแล้วมีที่ขายไหม คือ สิ่งนี้นะคะอยากจะให้ท่าน ได้ศึกษาการเรียนรู้ ให้ได้ก่อนนะคะ ตรงนี้เพราะว่า สินค้าบางประเภทหรือว่าการเลี้ยงสัตว์บางประเภท บางครั้งคำว่าตลาดรองรับไหมนี่เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะ คุณถามมาก็ จบไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะ การศึกษาการเรียนรู้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เรียนรู้ให้เก่งและรู้จักต่อยอดให้เป็นนะคะ กิจกรรมนะคะ สำหรับ บางคำถามนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ดวงดาวฟาร์มสกลนคร พิกัดอำเภอโพนนาแก้จังหวัดสกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ